สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิปให้ความรู้ ครั้งนี้เนี่ย คือช่วงคือผมหายไปนานเหมือนกันเนาะ วันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย ผมจะมาเล่าเรื่องที่คนไข้ถามครับ คืออย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย มันก็มีคนไข้ที่เข้ามาถามว่า เอ๊ะ ทำ ไอ วี เอฟ หรือพยายามตั้งครรภ์มาตั้งนานแล้วเนี่ย ทำไมไม่ท้องสักที เสร็จปุ๊บ เคยใส่ตัวอ่อนไปละ เคยฉีดเชื้อ เคยทำอะไรไปหลายอย่างเลย แล้วก็ แล้วก็เข้ามาเจอกัน ช่วงนี้มีอย่างนี้หลายคู่ เข้ามาปุ๊บ สิ่งที่ผมเจอคือ endometrial polyps endometrial polyps ก็คือบางทีเราจะเรียกว่าติ่งเนื้อในโพรงมดลูก พอผมเจออย่างนี้แบบหลายๆคู่ติดกัน สองสาม คู่ติดกันเนี้ย ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าไอ้ endometrial polyps หรือว่าติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเนี่ย มันเป็นยังไง มันสำคัญยังไง และทำไมพอมีแล้วมันถึงไม่ตั้งครรภ์ คืออย่างนี้ครับ อ่ะ เรามาดูกัน อันนี้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าอันนี้เป็นมดลูก อันนี้คือปี เอ่อ ท่อนำไข่ อันนี้คือรังไข่ ถ้าเราตัดครึ่งเนี่ย เราก็จะ เราก็จะเห็นว่าตัวมดลูกเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ย ไอตัว endometrial polyps หรือว่าติ่งเนื้อในโพรงมดลูกคืออะไร คือปกติแล้วเนี่ยเวลาลูกอะครับอยู่ เขาก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า มันเหมือนลูกคือเป็น ก็มาจากตัวอ่อน ตัวอ่อนอ่ะ เราแทนด้วยสี สีน้ำเงิน ตัวอ่อนเนี้ยก็อยู่ อยู่ในบ้านของเขา ไอในเนี้ยก็เป็นบ้านของเขาถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยสีเขียวคือเยื่อบุโพรงมดลูกเป็นบ้านของเขา ทีนี้ไอ้พวกติ่งเนื้อในโพรงมดลูกคือยังไง ติ่งเนื้อในโพรงมดลูกผมแทนด้วยสีดำแล้วกัน ติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเป็นแบบนี้ มันก็จะงอกมาอย่างเงี้ยครับ เหมือน เหมือนมันมีอะไรที่เข้ามาเบียดในบ้าน ถ้าผมขยายดูซิ อ่า อย่างนี้จะชัดขึ้น คืออันนี้คือตัวอ่อน อันนี้คือเยื่อบุโพรงมดลูกที่เป็นบ้าน แล้วก็อันนี้คือติ่งเนื้อในโพรงมดลูก หรือบางคนเป็นเนื้องอกมดลูกก็มี เป็นแบบเนี้ย แล้วคิดดูสิครับว่าตัวอ่อนต้องอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีพวกติ่งเนื้อ มี มีอะไรสักอย่างเนี่ยที่มา มารบกวนเหมือนแบบมาแย่งที่มันอยู่ พอแย่งที่มันอยู่เนี่ย เวลาที่น้ำเชื้อเข้าไปผสม หรือว่าตัวอ่อนจะเข้าไปฝังเนี่ย โอกาสติดเนี่ยมันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรามีพวกติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเนี่ยขนาดเกินหนึ่งเซน เราควรจะตัดออกก่อนที่เราจะทำอะไรทำไมถึงหนึ่งเซนเพราะว่าถ้าถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งเซนเนี่ยบางทีเรารอรอบเดือนต่อไปมันหายไปได้เอง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆผมจะมาแนะนำให้รู้จักถึงติ่งเนื้อในโพรงมดลูกถ้าเรามีตัดก่อนพอตัดเสร็จปุ๊บเราถ้าไม่มีสาเหตุอื่นแล้วเราจะไปลองธรรมชาติกันก่อนก็ได้ถ้าลองธรรมชาติเราไม่ติด อีกสักสามเดือนหกเดือนเราก็ค่อยกลับมาเข้าสู่โปรแกรมกันใหม่ว่าแบบอาจจะฉีดเชื้อจะทำเด็กหลอดแก้วอย่างนี้เป็นต้นโอเคนะครับอย่างนั้นวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ